วันนี้ลุงแขกเอารถมาล้างแอร์นะครับ บ้านช่างโก้หมู่บ้านกฤษณาเฮานะโอ้โหเข้ามามีลูกน้องมาต้อนรับโอ้โหเพียบเลยเนี่ยลูกน้องเขาเนี่ย 4-5 ตัวเลยน่ารักมากเลยแต่ละตัวนี่ดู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 นี่กระโดดรับมือเลย เขาดูหน้าตาเขาไม่เป็นศัตรูเรานะเขาเป็นมิตรนะดูหูมันรู้ด้วยขณะคนแปลกหน้าเข้ามา เขาจะ จำได้ว่าเป็นลูกค้าเขาลูกค้าของเถ้าแก่เขาก็จะไม่กัดไม่เห่า นี่คืออีกตัวหนึ่งนั่งอยู่เนี่ยอันนี้ชื่ออะไรเราชื่ออะไรเฮ้ยยกมือขึ้นดิชื่ออะไรเนี่ยยกขึ้นดิไอตัวนี้มองหน้าเฮ้ย มันก็เป็นมิตรกับเราแต่ตัวนี้เป็นเม็ดดีเอ้ยชื่ออะไรเนี่ย <laughs> หลายตัวเลยโอ้ยน่ารักจังเลย พอก่อนพอก่อนเดี๋ยวทำงานก่อนมามามา นี่เข้ามาหาช่างโก้นะครับช่างโก้กำลังรื้อคอมแอร์ออกมาล้างอยู่รื้อคอยเย็น ครบกำหนด1 ปีแล้วอันนี้คือพัดลมแอร์ ช่างโก้กำลังรื้อคอยเย็นคอยเย็น จะรื้อยากนิดหนึ่งนะครับมันอยู่ลึก
ประกอบเข้าไปแล้ว
อ๋อรื้ออะไรเราบ่
ครับอันนี้
อ๋อรื้อแล้วเสร็จแล้วรื้อเสร็จแล้วกำลังจะประกอบเข้าไป
ครับอันนี้จะ เอาตัวนี้มาล้างอีกรอบ
อ๋อ
แล้วก็ทำความสะอาดข้างในให้อีกที
อ๋อโอเคโอเค
ครับ
ช่างหมู่บ้านกฤษณาเฮาเรา
เป็นฝุ่นมาดูดข้างนอกนี้ให้
นี่ครับ ช่างโก้กำลังล้างแอร์ให้ลุงแขกนะรถแท็กซี่รถแท็กซี่รถหาเงินครับ มันล้างมาเป็นปีแล้วอ่ะมันรู้สึกความเย็นมันจะลดลงเยอะเลยเปิดเกียร์สี่ก็ยังไม่เย็นลูกค้าบ่นข้างหลังบอกโอ้ยแท็กซี่เปิดแอร์เย็นน้อยว่าสั้น โอ้ยใครก็เล่นเกียร์สี่แล้ว <laughs> จะไม่เย็นอีกแล้วเอาไปล้างได้เลยบอกลูกค้าบอก <laughs> ก็เลยนัดช่างโก้ไว้ตั้งสองเดือนแล้วเนี่ยก็จะได้คิวเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆนะช่างโก้
ไม่ได้เล่นตัวนะ
ไม่เล่นตัวแต่คิวเขาเยอะ <laughs> ลูกค้าคิวเยอะมากเลยอะไรหนูฮะมาสะกิดตูดอะไรเนี่ยดิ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 เดี๋ยวน่ารักจัง โอเค อยู่เฉยๆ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  4-5 ตัวเลยลูกน้องเขา มีบ้านช่างโก้ก็จะมีใบชะพูนะครับใบชะพูช่างโก้ปลูกเอาไว้นะครับ ไม่ต้องไปซื้อที่ไหนเลยนี่ใคร อยากได้กินมาเด็ดเอาเลยใบช่างโก้ใบชะพู สวยๆงามๆใบใหญ่ด้วยใบใหญ่ด้วยอ่ะกินเป็นไหมเนี่ยอ่ะกินใบชะพูเป็นไหม อ่ะกินสิ ไม่กินอ่ะไม่กินใบชะพูจะกินไก่ป่ะไก่ไม่มี <laughs> เอาใบชะพู <laughs> ขี้เล่นด้วยนะนี่ครับล้างแอร์ก็จะมีช่างโก้ก็จะ กำลังล้างเสร็จแล้วประกอบเสร็จแล้วก็จะเอา มาทำวิธีเขาเรียกว่าแวคคัมไล่อากาศออกแล้วก็อัดน้ำยาเข้าไปนะครับ ลูกแขกก็ไม่รู้หรอกก็ได้เรียนมาหน่อยหนึ่ง เรียนไม่จบด้วย เรียนแอร์มาเหมือนกันนะแต่เรียนไม่จบ <laughs> ช่างโก้กำลังประกอบอยู่ แอร์รถยนต์ลุงแขกก็ไปเรียนเหมือนกันเรียนไม่จบ เขาให้เรียน2 เดือนตัวเองไปเรียนแค่เดือนเดียว ก็เลยไม่รู้เรื่องรู้แต่ทฤษฎีเฉยๆปฏิบัติไม่รู้ นี่ก็คือพัดลมแอร์นะครับเนี่ย พัดลมแอร์ก็เปลี่ยนมานานแล้วนะ มีผลเหมือนกันวันเนี่ยถ้ามันฝืดมันอะไรก็มันก็จะไม่เย็น นี่ท่อแอร์กำลังไปค้ำ อ้าวลูกน้องทำไมตามตูดดีจังโอ้ยไอ้หนูนึกว่าใครจักรจี้เอ้ยดูดิก็ตามมาจังเลยตัวนั้นน่ารักมากเฮ้ยชื่ออะไรเราเนี่ยชื่ออะไรดูหน้าเลยสิ ดูฟันดิแปรงฟันหรือเปล่าเนี่ยดูดิอ้าปากเลยอ้าปากเลยอ้ายฟันขาวจั๊วเลย เล่นกับสุนัขสนุกดีนะฮะ สุนัขตัวไหนถ้าเขาเป็นมิตรกับเราเนี่ยมันจะดูออก จะดูหูเขาเนี่ยเห็นไหม หูนี่เขาจะหลอบเข้าไป แล้วก็ ตาเขาจะหลับเวลาเราจับเขาจะหลับตาแต่ถ้าตัวไหนดุเนี่ยแค่จับตัวนี้เขาจะอ้าปากนั้นอันนั้น อยู่ให้ไกลๆเลยนะครับ <laughs> ให้ไกลๆนี่คือช่างโก้นะครับผม
ไปร้อน
แต่ช่างโก้กำลังจะล้างแผงคอยร้อนนะครับคอนเดนเซอร์แอร์ครับคอนเดนเซอร์
มันอยู่ข้างหน้า
อ๋ออยู่ตรงนี้บ่
ครับ
คอนเดนเซอร์แอร์
รับฝุ่นเยอะ เอาน้ำยาแป๊บ
นี่คือเครื่องมือช่างมีประแจทุกเบอร์เลยนะทุกเบอร์ มีตั้งแต่เบอร์เนี่ยเพียบเลยเครื่องมือช่างครบวางเป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะเพราะลุงแขกมีเหมือนกันประแจแต่ว่าวางใส่ถุงมัดปากไว้ หาก็หายากเบอร์ไหนเบอร์ไหนมั่วหมดเลยที่ของช่างมืออาชีพก็จะวางเป็นระเบียบเรียบร้อยไหมประแจหกเหลี่ยมจะอยู่ตรงเนี้ยมันจะมีช่องเขาอยู่เนี่ยประแจ จะเบอร์เล็กเบอร์ใหญ่เรียงตามลำดับ เนี่ย แล้วจะพาไปดูประแจลุงแขกเก็บยังไงไปดูนะพาไปดู เดี๋ยวจะพามาดู เครื่องมือลุงแขกที่เก็บในหลังรถแท็กซี่มันจะมีเครื่องมือทุกชนิดนะลุงแขกเก็บไว้เหมือนกันนี่ เครื่องมือพวกนี้มันจะช่วยเราเวลาเราจะแก้ไขอะไรสักอย่างนึงเราต้องมีประแจนี่ไงของลุงแขกไหมมีประแจเหมือนกันมีประแจมีคัตเตอร์ด้วยมีเครื่องมือทันสมัยเหมือนกันแหละนี่มีประแจทุกเบอร์เลยเรียงมาเนี่ย ส่วนในถุงนี้ก็จะเป็น อุปกรณ์ใหญ่นี่มีประแจเบอร์ใหญ่เบอร์19เบอร์20เลย เอาไว้ ขันล้อรถนะครับ อะไรหนูโอ้ยเดี๋ยวก็มาเลียจนได้นะโอ้ยจักรจี้เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ก็เป็น เครื่องมือลุงแขกนะครับประจำตัว ส่วนตัวนี้ก็เป็นขากล้องยูทูบเบอร์นะเอาเก็บไว้ตรงนี้แหละขากล้องไม่เก็บไว้ที่อื่นเกะกะนี่เก็บไว้ตรงนี้เอาโลกซะแล้ว นี่คือสเปรย์ลุงแขกจะฉีดสเปรย์หอม นี่คือเครื่องมือลุงแขกอยู่ในถุงเนี่ย มันจะมีถุงเยอะแยะเลยนี่เห็นไหมมีไขควงมีครีมตัดมีอะไรหมดครบชุดเหมือนกันเป็นช่างมาก่อนเหมือนกันนะ อดีตลุงแขกเป็นช่างคอมพิวเตอร์นะครับประกอบคอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์ เก่งไอทีลุงแขกเก่งไอที แต่ไม่ใช่ขอไอทีนะเก่งไอที โอเคแล้วเราไปดูช่างโก้ทำงานกันต่อไป ก็กำลังล้างน้ำยา เอาอากาศมาแหละน้ำยา <laughs> กีช่างโก้ก็เอาน้ำยาล้างคราบสกปรก เทเข้าไปที่คอยเย็นนะนี่คอยร้อนคอยร้อนคอยอยู่คอยร้อน น้ำยามันก็จะเริ่มออกฤทธิ์นะมันจะกัดละ กัด คราบสกปรกก็จะออกอันนี้ก็เรียกคอยร้อนนะ ตกใจหมดเลย <laughs> เครื่องปั๊มทำงาน ช่างโก้ก็เป่าฝุ่นให้นะครับนี่คือไส้กรองโอ้ไส้กรองลุงแขกหมดสภาพเลยเนี่ย ดำปีเลย
เปลี่ยนให้ครับ
ฮะ
เดี๋ยวเปลี่ยนไปเลย
เดี๋ยวช่างโก้จะเปลี่ยนให้ คิดไปเลย ช่างโก้บอกรอประกอบอีกแป๊บนึงประกอบเสร็จแล้วก็จะเติมน้ำยาเข้าไปก็เป็นว่าจบเสร็จสิ้นเลยนะครับ โอ้โหผ้าปิดจมูกลุงแขกบานเลยอันนี้คือของใช้แล้วนะครับแต่ว่าลุงแขกก็ไม่ได้เอาทิ้งนะ เอาไปเช็ดมือครับเวลามือสกปรกก็เช็ดได้ของที่เราเลิกใช้แล้วเช็ด แล้วก็มันใช้ประโยชน์ได้เรื่องอื่นเอาไปเช็ดมือเช็ดไม้ได้ไม่ต้องไปทิ้งนะ ส่วนผ้าปิดจมูกดีๆแล้วก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับเส้นเดียวนี่คือของใหม่ ประหยัดไว้นะครับ นี่ครับ
ครับสกปรกออกหมด
น้ำยากำลังกัดนะครับกัดคราบสกปรกกำลังเริ่มออกนี่ขาวๆนี่คือฟองคราบสกปรกโดนน้ำยายี่ห้อหนึ่งนะครับเปิดเผยยี่ห้อไม่ได้ครับ ติดลิขสิทธิ์เขานะครับนี่คือกำลังเริ่มออกฟองแล้วครับพักหนึ่งเขาก็จะเอาน้ำความดันสูงฉีดเข้าไป ขณะนี้ก็ รอทำความสะอาดนะครับผม รอทำความสะอาดเสร็จแล้วก็จะ อัดน้ำยาลงไปนะครับน้ำยาแอร์เสร็จแล้วก็เป็นว่าเสร็จสิ้นการเติมน้ำยาแอร์ในวันนี้นะครับนี่ครับหมู่บ้านกฤษณาเฮาส์นะครับ ช่างโก้เป็นช่างประจำหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านกฤษณาเฮาส์ น้ำดื่มขอบคุณครับนี่ช่างใจดีนะครับแถมน้ำด้วยครับน้ำขวดหนึ่งเอาน้ำแบบมีฟองมีไหมช่างโก้น้ำมีฟองเปิดแล้วเป็นดังปึ้งมีฟองอ่ะมีไหม
ตอนเย็นค่อยว่ากันครับ
อ๋อแล้วช่างโก้บอกตอนเย็นไอ้น้ำนี่กินไปก่อนแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผมช่างกำลังจะประกอบแล้วก็ เติมยาเข้าไปก็เป็นว่าเสร็จสิ้นนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับไม่เกิน3 นาทีครึ่ง <laughs> 3 นาทีครึ่ง ช่างบอกว่าไม่นานหรอกไม่ถึง4 นาทีหรอกประมาณ3 นาทีครึ่งว่าซั่นโอเค ช่างโก้ก็เราจะประกอบ ข้างในใส่พัดลมฮะใส่พัดลม พัดลมตัวนี้นี่คือพัดลมแอร์ ใกล้แล้วก็จะเสร็จแล้วประกอบพัดลมเข้าไปนะครับ ตะโก้ก็จะค่อยๆเอาอุปกรณ์ใส่เข้าไปทีละหน่อยทีละหน่อยนะครับ <laughs> มองหา <laughs> มาอีกแล้ว เจ้าตัวนี้เขาขี้เล่นมากเลยอ่ะเขาจะชอบมาให้เราลูบหัวเขาเนี่ยน่ารักจังเลย อ่ะลุงแขกก็จะขอจบวิดีโอแค่นี้ก่อนนะครับ ช่างประกอบเสร็จแล้วต่อไปเขาก็จะเติมน้ำยานะฮะเติมน้ำยาเขาจะมีเครื่อง วัด ตามช่างเขาเนาะก็จะมีจุกนี่จุกนี่ เรียบร้อยเลย เติมน้ำยาเสร็จแล้วก็เป็นว่าเสร็จการเติมน้ำยาแอร์ล้างแอร์ เอาไว้เจอกันใหม่นะครับปีหน้านะครับช่างโก้บอกปีหนึ่งล้างทีหนึ่ง โอเคนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ10 นาทีนะครับผม ของคลิปนี้นะครับสวัสดีครับผมทุกคนนะครับกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแชร์ติดตามให้หน่อยนะครับ